เรือนี่ราคาสูงมากเลยนะ
ครับ
10 20 ล้าน 30 ล้านเนี่ยเขาไม่มีระบบไฟที่เป็นแบตเตอรี่มาให้เหรอครับ
ครับ เขามีเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นแบตเตอรี่สำหรับระบบไฟฟ้าในเรือระบบนำทางแต่ว่าถ้ามันเป็นระบบที่จะต้องจ่ายไฟ AC หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าสูงๆเนี่ยเขาจะใช้เครื่องปั่นไฟจะเป็นส่วนใหญ่เครื่องปั่นไฟก็จะอยู่ใต้เลาส์ตรงนี้เหมือนกันเพราะงั้นก็จะมีการรบกวนกัน
โอ้ทั้งเครื่องยนต์และเครื่องปั่นไฟ
อยู่ที่เดียวกัน
โอ้โห
ก็จะไม่ได้ใช้แหละเพราะว่าพอเมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทขึ้นมามันก็จะมีเสียงมีกลิ่นมีควันและลูกค้าก็จะไม่ชอบแล้วเพราะว่าเวลาเรานั่งอยู่บนเล้าอย่างเงี้ยครับข้างใต้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟแล้วมันก็จะมีเสียงขึ้นมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันก็จะมีกลิ่นมีควันขึ้นมาแล้วลูกค้าก็จะไม่ชอบแล้ว
ครับ เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่
นะครับ
ลูกค้าก็เลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเงียบๆ
คุณปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมาอยู่กับคุณปุ้ยนะครับอยู่กับ
ครับ
EcoFlow
ครับ EcoFlow TH Authorized Distributor
คุณปุ้ย คือ ผู้นำเข้าและจำหน่าย
ใช่ครับจัดจำหน่าย
EcoFlow ในประเทศไทย
ถูกต้องครับ
วันนี้คุณปุ้ยพาผมมาที่ Riverdale Marina
ครับ
นะฮะปกติเข้าใจว่าน่าจะต้องคุยกันที่ตัวรถมอเตอร์โฮมหรือว่ารถแคมป์
เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่างานเนี่ยก็เป็นงาน Riverdale Boat Fair ครั้งที่ 3 เป็นงานมหกรรม เรือเทคโนโลยีเรือทั้งหมดอยู่ในนี้ในประเทศไทยอยู่ที่นี่
ครับในงานนี้ในงาน Boat Fair เนี่ย
ครับ
ทาง EcoFlow ก็มีทั้งเวอร์ชั่นที่ติดตั้งในรถและเวอร์ชั่นที่ติดตั้งในเรือ
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆเราก็มีคอนเซปต์ครับว่าเราเป็น
ให้เห็นภาพ ครับ
EcoFlow Experience ออกมาข้างนอกเพื่อให้สัมผัสประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือว่าในน้ำ
ครับ
เพราะงั้นรูปแบบของพลังงานที่เป็นแบตเตอรี่พกพาอย่างเราเนี่ยเราสามารถที่จะใช้บนบกก็จะใช้พวกรถ camper van หรือว่ารถ trailer รถลาก Airstream ที่เรานำมาอย่างเงี้ยวันนี้เราก็นำอีกหนึ่งรูปแบบติดตั้งในเรือเป็นเรือ
ครับ
sport yacht เข้ามาให้ลูกค้าได้ชมกัน
มาดูในเรือบ้าง
ใช่ครับ
นะมาดูในเรือบ้างว่าในรถกับในเรือเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไง
ลงน้ำบ้าง ครับครับครับ
นะครับวันนี้มีกี่ลำครับ
วันนี้เรามาด้วยกัน2ลำ
ครับ
ครับลำแรกเนี่ยก็จะเป็น sport yacht อย่างที่เห็นอยู่นะครับขนาด31 ฟุตครับผม
แล้วอีกลำหนึ่งล่ะครับ
อีกลำจะเป็นเนี่ยรูปร่างคล้ายๆ sport yacht เหมือนกันแต่ว่าจะไม่มี deck จะไม่มีหลังคา
อ๋อ
แค่นั้นเองขนาดก็จะเล็กกว่าประมาณ28 ฟุต
ครับเรียกว่า sport yacht เหมือนกันแต่คนละขนาดกัน
ใช่ครับใช่ครับ <coughs> ลำนี้ก็จะเป็น Sea Ray นะครับสัญชาติอเมริกันเป็นรุ่น310 Sundazer ปี 2008 นะครับ <coughs> rebuild <coughs> ทำงานทุกอย่างปรับเปลี่ยนโฉมทุกอย่างใหม่ นะครับลำนี้ก็ขนาด 31 ฟุตนะครับเป็นเรือต้องบอกว่าเป็นเรือ sport yacht ที่มีความหรูหราเนื่องจากว่าเรือไทยเนี่ย ก็เหมาะที่จะทำกิจกรรมทางน้ำแล้วก็ไปค้างแรมได้เป็นหนึ่งคืนค้างแรมได้จริงๆจังๆเพราะว่าเรือเนี่ยมีค่อนข้าง ห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นโถงสูงแล้วก็ภายในเนี่ยหรูหรามีห้องน้ำมีห้องนอนมีทุกอย่างเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์เคลื่อนที่ได้หนึ่งหลังจริงๆได้เลยครับได้เลยครับเราจะเห็นว่าเรือเนี่ยห้องโถงสูงมากเลย
ขอเดินไปดูด้านหน้าสักหน่อยครับ
ครับเนี่ยลงไปในน้ำเนี่ยห้องข้างในเนี่ยคือยืนได้แบบจริงจัง headroom นี่ได้แบบสูงมาก
อ่าครับ
เพราะงั้นก็เหมือนกับเราอยู่ในเพนท์เฮาส์หนึ่งห้องหรูๆอย่างนั้นเลย
ทรงสวยมาก
ใช่ครับ ทรงนี้สวยมากเป็นทรงคลาสสิกแล้วก็เป็นทรงสปอร์ต
เวลาที่จะติดตั้งระบบไฟในเรือแบบนี้ฮะ
ครับ
ต้องทำการบ้านยังไงบ้างครับ ต้องดูอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยเราต้องดู manual ของเรือก่อน เนื่องจากว่าระบบไฟฟ้าในเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อน
ครับ
เพราะว่าระบบเขามีความเป็น smart อยู่ เนื่องจากว่าเขามีระบบจอมาตรฐานของกัปตัน ในการที่จะดูเรื่องของระบบนำทาง ระบบไฟแสงสว่าง ระบบสมอ ทุกอย่างมันไม่เหมือนกับมอเตอร์โฮมหรือว่ารถที่ขับอยู่บนท้องถนน
อืม
เขามีระบบนำทางพิเศษเขามีเรดาร์เขามีบางลำถ้าเป็นเรือประมงหาปลาอะไรก็จะมีsonar sounder อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นในรูปแบบของการ set up ก็จะแตกต่างกัน ระบบไฟฟ้าก็จะซับซ้อน เนื่องจากว่าเขามีระบบเหมือนเป็นระบบ network ของตัวในเรือ
ครับ คือพื้นฐานเนี่ยเป็นระบบไฟ DC อยู่แล้ว พวกระบบควบคุมเรือ
ครับ
พวกเรดาร์
ถูกต้องครับ
พวก sounder นะเป็น
ถูกต้อง
DC กี่โวลต์ครับ
เป็น DC 12 โวลต์เป็นส่วนใหญ่ครับ
12 โวลต์ แต่ถ้า จะใช้ AC เนี่ยคือใช้เครื่องปั่นไฟ
ใช่ถูกต้อง
นะฮะระบบไฟเขาเป็นกี่โวลต์ครับ
ก็เป็น 220 โวลต์ แต่ว่าเรืออเมริกันลำเนี้ยจากเดิมเนี่ยมาเป็น 110 โวลต์
ครับ
เราก็มา modify ใหม่ทุกอย่างให้มันเป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรา
ก็คือมีทั้ง 110 โวลต์และ 220 ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาเนี่ยจะเป็น
ถูกต้องครับ
110 โวลต์
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นฝั่งยุโรปจะเป็น 220 โวลต์
220 เหมือนบ้านเรา ใช้แบบเดียวกันยุโรปกับบ้านเราแบบเดียวกัน
อ๋อ ครับ
เรือเนี่ยแบ่งเป็น2ท่อนด้วยกันก็คือส่วนบนกับส่วนล่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็น deck ปิดไป ก็เหมือนกับเป็นกล่องครับกล่องปุ๊บแล้วก็มี deck ข้างบนเนี่ยคือปิดทับไปอีกทีระบบไฟทุกอย่างก็จะอยู่ในกล่อง แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยเข้ามาประกบกัน
อ๋อ
แล้วก็ซีลปิดทุกอย่าง เพราะงั้นในการที่เราจะไป
อ๋อ
modify หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเราก็เลยต้องดูmanual ว่าโอเคเรือไซส์เนี่ยระบบไฟฟ้าวิ่งไปตรงไหน
ครับ
ตู้ไฟอยู่ตรงไหนมีช่องทางไหนให้เราติดตั้งอะไรได้บ้างครับก็ต้องทำการติดตั้งศึกษาเรือนิดนึง
อืมอืม ครับ ตอนที่ทำเรือลำนี้นะฮะก็น่าจะสำรวจดูเรือทั้งลำมาแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับใช่
รีวิวเรือหน่อยครับ เรือลำนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับได้เลยครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ เป็นพอมีแพลตฟอร์มขนาดใหญ่เนี่ยเครื่องมันเป็น inboard เนี่ยทำให้พื้นที่ตรงนี้สันทนาการทางน้ำเราจะกระโดดเล่นน้ำเราจะทำกิจกรรมทางน้ำเนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเราก็จะไม่มีเครื่องยนต์เข้ามาอยู่ตรงนี้ การใช้พื้นที่ใช้งานพื้นที่บนเครื่อง inboard เนี่ยจะดีมากครับ
แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นด้วย
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเราส์นะครับแบบ Luxury Style ครับลำนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่อง แล้วก็เราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆของ Ecoflow ครับนำมาโชว์ในเรือลำนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบชุดพกพา บางท่านอาจจะแบบต้องการแค่ระบบไฟฟ้าที่เป็นชุดพกพาอะไรเงี้ยใช้เครื่องชงกาแฟใช้พัดลมใช้แอร์หรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีรุ่นใหม่ๆ อย่างเป็น Delta Series 3หรือว่า River Series 3 ลูกค้าอาจจะมีเรือหลายลำพกพาไปในเรือลำต่างๆอะไรเงี้ยก็จะง่ายต่อการพกพา
ครับ
ถ้าเป็นหน้าจอของแผงของกัปตันนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคร่าวๆก่อนนะครับ แนวเห็นเป็นแผงคอนโซลของกัปตันนะครับ ก็จะเป็น ระบบถามว่าดูอะไรบ้างเนื่องจากว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ twin ก็คือมี 2 เครื่อง เป็น Mercruiser นะครับ เราสามารถดูอะไรได้บ้างก็จะดูรอบของเครื่องยนต์เพราะเรามีเครื่องยนต์ 2 เครื่องเพราะงั้นเราสามารถที่จะดูรอบเครื่องยนต์เครื่องที่ 1 กับเครื่องที่ 2 ได้นะครับเราก็จะมีเรื่องของการมอนิเตอร์พวกอุณหภูมินะครับแล้วก็ที่สำคัญของเรือก็คือเราก็จะมีระบบนำทางเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรือว่าระบบทำทางการเดินเรือการดูร่องน้ำของเรือการสแกนหาวัตถุรอบตัวเราก็จะเห็นว่าเรดาร์มันก็จะหมุนรอบไปสแกนขึ้นวิทยุออกไปแล้วก็แสดงออกมาเป็นภาพแล้วก็ระยะให้เราเห็น
อืม
ว่าโอเคใกล้ๆเราอาจจะเป็นเกาะจะเป็นโขดหินจะเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้แล้วเวลาการเดินเรือเราก็จะต้องรู้เรื่องพวกนี้ไว้เพราะงั้นพวกนี้ก็จะใช้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดของเรือก็จะมีแบตเตอรี่ชุดหนึ่ง12
อ่า ครับ
โวลต์ในการที่จะควบคุมระบบปฏิบัติการแบบนี้
ครับ
มีไฟแพลตฟอร์มไฟหัวเรือไฟสมอเวลาเราจอดในกลางคืนเนี่ยเราก็จะเห็นมีไฟสมอ
ครับ
ว่าให้เรารู้ว่าตำแหน่งเนี้ยมีเรือจอดอยู่นะที่เขาจอดที่ท่าเรืออย่างเงี้ยครับเขาก็จะชาร์จไฟจากปลั๊กก็คือชาร์จไฟที่แบตเตอรี่ 12 โวลต์แต่เมื่อไหร่ที่เราออกเรือไปในทะเลหรือแม่น้ำนี่ครับมันก็จะมีแบตเตอรี่อีกชุดหนึ่งของเราที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย
อ๋อ
คอยชาร์จให้ตลอดเวลา
ครับอ๋อเรือนี้ก็มี power plug เหมือนกันมีปลั๊กชาร์จเหมือนกัน
มีครับมีครับ
อ๋อเหรอครับ
มีเหมือนกันเราก็จะใช้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมของ Ecoflow ในการที่จะ regen ทั้ง regen จากตัวไดชาร์จเนี่ยวิ่งเข้ามาชาร์จของเราด้วยและเราเองก็ไปชาร์จในตัวแบตเตอรี่ ของเรือด้วย 12 โวลต์
อ๋อ
เพราะงั้นก็เหมือนกับเราก็มีพลังงานพกพาไปใช้หรือฉุกเฉินเราก็ใช้เครื่องปั่นไฟชุดเดิมที่มีอยู่นี่แหละในการที่จะปั่นไฟเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมให้มันเป็นไฮบริดได้ด้วย
อ๋อ อ๋อก็ไม่ได้ยกเครื่องปั่นไฟออก
ไม่ได้ออกครับ
นะก็ยังคงมีอยู่
คงไว้เพราะว่าทำเรื่องของ stabilizer เรื่องของมาตรฐานของการ ตำแหน่งยึดโยงของเรือหรือว่าจุดศูนย์ถ่วงของเรือได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็จะไม่ได้ใช้แหละเพราะว่าพอเมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทขึ้นมามันก็จะมีเสียงมีกลิ่นมีควันและลูกค้าก็จะไม่ชอบแล้วเพราะว่าเวลาเรานั่งอยู่บนเล้าอย่างเงี้ยครับ ข้างใต้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟแล้วมันก็จะมีเสียงขึ้นมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันก็จะมีกลิ่นมีควันขึ้นมาแล้วลูกค้าก็จะไม่ชอบแล้วคุยก็จะไม่ได้ลง
ครับ เดี๋ยวอยากให้เห็นภาพจังเลยว่ามีเครื่องปั่นไฟแล้วทำไมถึ
ได้ครับ
งอยากจะเปลี่ยนเป็นระบบแบตเตอรี่เพราะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันเป็นปัญหาแบบนี้
ได้ครับเดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวนับ1 2 3นะไปพร้อมกันเลย1 2 3
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าได้ยินชัดไหม นะฮะ แต่ว่าจะมีเสียงแบบอืออย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้แล้วครับ
แล้วก็จะมีแรงสั่นสะเทือนตลอดเวลา
ครับแล้วสักพักกลิ่นก็จะมาแล้วครับ
ครับที่สำคัญเนี่ยคือตรงเนี้ยเป็นมุมที่เราเอาไว้นั่งพักผ่อน
ใช่เป็นสันทนาการในกลางแจ้งเรามีพื้นที่เดียวที่จะอยู่กลางแจ้งได้คือตรงนี้นั่นเองแล้วก็เครื่องปั่นไฟเราก็อยู่ตรงนี้แล้วก็เครื่องยนต์เราก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันถังน้ำมันทุกอย่างเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่
นะครับ
ลูกค้าก็เลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเงียบๆครับ
อ่า อืมครับ
ครับ
ทีนี้พอ เจ้าของเรือลำนี้นะอยากจะเปลี่ยนเป็นระบบไฟของ
ครับ
Ecoflow เนี่ย
ครับ
มีโจทย์ยังไงครับ ต้องการกำลังไฟเท่าไหร่ใช้งานอะไรบ้าง
เบื้องต้นก็เริ่มจากแอร์ก่อนเนื่องจากว่าเราก็ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้ามีอยู่ในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีการอัตราการกินไฟเท่าไหร่ แล้วเราก็คำนวณย้อนกลับว่าอัตราการกินไฟแบบนั้นเปิดใช้งานแบบนี้เนี่ยกี่ชั่วโมงเนี่ยเราต้องการแบตเตอรี่ หรือว่าเราต้องการระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยกี่คืน 1คืน2คืนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับโจทย์นี้ก็คือลูกค้าบอกว่าโอเคนอน1คืนก่อน
ครับ
ส่วนในอนาคตเราถ้าเราเขานอนอาจจะมีการนอนมากขึ้นกว่า 1 คืนเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเติมแบตเตอรี่ขยายเพิ่มเติมได้
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟเยอะๆเลยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
แอร์เลยครับห้องนี้
หลักๆเลยนะ
<laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเป็น sport cruise
<laughs> อ่าอ่า
เป็น sport yacht อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีเรื่องของแอร์ที่จะต้องให้ ทำความเย็นในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับ หรือว่าการพักผ่อนในช่วงกลางวัน
ครับ
มีเตาปิ้งย่างเพราะว่าสถานการณ์ทางน้ำเราจะหลีกหนีเรื่องของการปิ้งย่างไม่ได้
อ๋อ
เราจะต้องย่างเนื้อย่างหมึกย่างกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้พวกอุปกรณ์พวกนี้ครับแล้วก็จะมีพวก
ครับ
ตู้เย็นตู้ fridge
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆในลำนี้ก็มีห้องน้ำด้วย ก็จะมีเรื่องของระบบ vacuum ระบบห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การอาบน้ำมีถังน้ำดีถังน้ำดีถังน้ำจืด black tank อะไรเงี้ยเหมือนกันต้อง
อืมอืม เซตระบบไฟให้เท่าไหร่ครับ
ครับ ติดตั้งไว้ที่ 10 กิโลวัตต์
ครับ
ครับแต่ว่ามันก็จะมีการ regen จากเครื่องยนต์เข้ามา จากไดชาร์จวิ่งเข้ามา หรือว่าฉุกเฉินก็จะมีเครื่องปั่นไฟวิ่งเข้ามาชาร์จได้ตลอดเวลา
อ๋อ คือเวลาออกทะเลเนี่ยก็หลักๆก็จะมี
ครับ
จากไดชาร์จนะจากเครื่องยนต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับหรือว่าถ้าไม่พอจริงๆเนี่ยก็มีเครื่องปั่นไฟ
ใช่
มีโซลาร์เซลล์ไหมครับ
ซึ่ง ไม่มีครับลำนี้เพราะว่าหลังคาไม่ได้มีพื้นที่ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ว่าถ้าเป็นในรูปแบบเรืออื่นๆอาจจะมี
อ๋อครับ อ๋อ
ครับจริงๆในการ regen ของการชาร์จจากเครื่องยนต์ลำนี้ได้เปรียบเพราะว่ามีเครื่องยนต์อยู่ด้วยกัน2เครื่องไดชาร์จก็จะมีอยู่2ลูก
อ๋อ
เราไปดูกันภายในบ้างครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าห้องนี้ดีไซน์ออกมาเป็น รูปแบบของ American style แล้วก็ luxury เป็นเหมือนเพนท์เฮาส์หนึ่งห้อง
โอ้ฟ้างเหมือนกันนะฮะ
กว้างขวางครับผมต้องบอกว่า headroom นี้เราเหลือๆเลยฮะ
โอ้โห
อย่างที่บอกว่าเราเป็น sport yacht
ครับ
เพราะงั้นในห้องสันทนาการแบบนี้ครับก็จะเป็นห้องแบบจริงจังใช้ชีวิตได้จริงจังนอนได้แบบจริงจัง มีด้วยกันอยู่2ที่นอนด้วยกันครับจะเป็นห้องเล็กห้องใหญ่อย่างเงี้ยครับอันนี้เป็น master bedroom ก็แนะนำภายอุปกรณ์ภายในครับไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของอะไรเงี้ยก็มาตรฐานอยู่แล้วรวมไปถึงพวกเครื่องอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟมีเตาอีกตัวหนึ่ง เตาภายในก็มีพัดลมระบายอากาศมีตู้เย็นมีตู้ freeze นะครับแล้วก็ ก็จะมีพวกระบบ Smart Entertainment ไม่ว่าจะเป็นจอ 4K กล่องสัญญาณ ทีวีต่างๆแล้วก็พวกกล่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆในนี้ก็จะเป็น
อืม
Bedroom นะครับแล้วก็ข้างใต้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราใส่อุปกรณ์ทำความเย็นไปก็คือแอร์นั่นเองพอพูดถึงเรื่องแอร์เนี่ยความ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งในมอเตอร์โฮมกับเรือที่มันไม่เหมือนกันก็คือ การระบบการระบายความร้อนของแอร์ เนื่องจากว่ามอเตอร์โฮมเราก็ใช้แอร์ที่แอร์ rooftop ใช่ไหมครับก็จะระบายความร้อนด้วยอากาศ ดูดอากาศเข้าไประบายความร้อนออกมีคอยเย็นคอยร้อนตัวของแอร์ marine ก็จะเป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำมีการดูดน้ำมีปั๊มน้ำดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ระบายความร้อนที่มันเกิดจากคอมเพรสเซอร์ของแอร์เนี่ยแล้วก็มีปั๊มระบายทิ้งออกไปด้านข้างเรือ
อ๋อระบบต่างกัน
ต่างกัน เพราะงั้นเรือพวกนี้ต้องการความเงียบการสั่นสะเทือนก็ต้องน้อยจุดยึดโยงก็จะมีการติดตั้งปั๊มน้ำมีการตัวจุดกรองน้ำมี strainer
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
กรองอุปกรณ์ขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะติดได้เพราะเราต้องดูดน้ำขึ้นมา
คือแอร์เดิมก็เป็นแอร์ระบบที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนี่แหละ
ใช่ครับแอร์ marine ทุกรุ่นก็จะเป็นแบบนี้
แต่เป็น อ๋อเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถระบายความร้อนด้วยอากาศได้เพราะเราไม่ได้แอร์ rooftop
อ๋อแต่เดิมเป็นไฟ 110
ใช่ครับ
ก็เลยเปลี่ยน
อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
จากเดิม 12,000 BTU เราก็เปลี่ยนไปเป็น 18,000 BTU
อ๋อ
เพราะว่าแอร์มันจะต้องค่อนข้างที่จะสู้แดดเพราะว่าพอเป็นเรือทุกชนิดเนี่ยเราอยู่กลางแม่น้ำเราอยู่ในที่ที่ไม่มี
ครับ
shading ก็คือไม่มีร่มเงาเราไม่สามารถที่จะไปแอบใต้ร่มเงาได้เพราะงั้นมันจะต้องสู้แดดตลอดเวลาเจอแดดตลอดเวลาว่าอย่างนั้นแหละเพราะงั้นแอร์ก็จะต้องแบบมี
อ๋อ ครับ
BTU ที่สูงขึ้นในการที่จะสู้แดดบ้านเราได้
แอร์ติดตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใต้เตียงนี่แหละฮะ
อ๋อไม่ได้ติดตั้งอยู่ด้านข้างตรงผนังหรือว่าหลังคาหรือว่าเพดานตรงนี้นะ
ใช่ครับ ไม่ครับ เรือ ทุกลำจะติดตั้งในแบบนี้แต่ว่าจะขนาดเล็กกลางใหญ่ก็ว่ากันไปครับ
เปลี่ยนเรื่องของแรงดันไฟด้วยแล้วเพิ่มขนาด
ใช่
BTU ด้วย
ใช่ครับก็ลำนี้เราเปลี่ยนระบบไฟจากอเมริกา110โวลต์ทั้งหมดเนี่ยเป็น220โวลต์
อ๋อครับ
ครับแล้วก็ทำเรื่องของสายดูสายบางส่วนที่จะต้องปรับเปลี่ยนในการใช้งานให้เหมาะสมกับบ้านเราแล้วก็
อืม
เปลี่ยนในเรื่องของระบบไฟฟ้าทั้งหมด จาก generator ที่มีเสียงมีกลิ่นมีควันเมื่อสักครู่ที่กล่าวถึงครับเราเปลี่ยนไปเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมของ EcoFlow
อ๋อแล้วแอร์แบบนี้ฮะที่ระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ย
ครับ
หมายถึงว่าอย่างตอนนี้เราจอดในแม่น้ำ
ครับ
ก็เป็นน้ำจืด
ใช่
แต่พอออกทะเลก็เป็นน้ำเค็ม
ถูกต้อง
อ๋อเป็นน้ำเค็มไหลผ่านระบบได้เลย
ใช่ครับแต่ว่ามันก็จะมีระบบการมีระบบกรองมีระบบการทำความสะอาดก็มีรอบในการ maintenance เหมือนกันก็จะต้องล้างสิ่งสกปรกอะไรที่มันอยู่ติดอยู่ข้างในเหมือนกันอาจจะมี
อ๋อ อ๋อครับ
เศษอะไรที่เราดูดเข้าไปอยู่ในตัวระบบจะมีผ่านตัวกรองก็ต้องความสะอาดตัวกรองเหมือนกัน
อ๋อ 18,000 BTU นี่ถ้าเทียบกับแอร์ปกติเนี่ยระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะราคาต่างกันเยอะไหมฮะ
เยอะครับถ้าเป็นในเกรดของมอเตอร์โฮมเราอาจจะอยู่ราคาประมาณ5 6 7 8หมื่นอะไรอยู่ราวนี้แต่ถ้าเป็นแอร์
ครับ
marine เนี่ยต้องขยับไปเป็น 2-3 แสนขึ้นไป
โอ้โห
อยู่ประมาณนั้นอย่างลำนี้ก็อาจจะอยู่ประมาณสักเกือบแตะ300,000น่าจะได้ครับ
โอ้โห โอ้โห นี่เฉพาะแอร์นะ
ก็เปลี่ยนแอร์แล้วก็เปลี่ยนเรื่องของปั๊มน้ำ
อ่าครับ
จะต้องมีการดูแลปั๊มน้ำพวก ตัวกรองพวกปั๊มหรือก็ตัวดูดน้ำข้างใต้เรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะต้องมีการทำระบบค่อนข้างที่จะซับซ้อนเหมือนกัน
อันนี้เรียกว่าเฉพาะระบบปรับอากาศ
เป็น marine ครับเป็น marine grade จะต้องเป็นแบบนี้วัสดุทุกอย่างก็จะเป็นสแตนเลส316เพราะว่าป้องกันเรื่องของสนิม
อ่า ครับ อ๋อ
เพราะงั้นวัสดุในการใช้ก็จะต้นทุนก็จะสูงกว่ามอเตอร์โฮมแล้วเพราะมอเตอร์โฮมไม่ต้องการสเตนเลส316
ครับ อืม
แต่ในเกรด marine อยู่แช่อยู่บนไปในมหาสมุทรหรือว่าแม่น้ำอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการเกิดขึ้นเกิดสนิมขึ้นได้เพราะงั้นวัสดุที่ต้องเป็นสเตนเลสที่เป็น316เกรด
อ๋อครับ
เพราะงั้นวัสดุในการผลิตก็จะต่างกันเลย
แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์และอุปกรณ์อื่นๆครับติดตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ครับ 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 เราติดตั้งส่วนของตัวหน้าจอ control นะครับเป็นจอ touch screen ในการควบคุมสั่งการไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
ปิดเปิดไฟนะครับปิดเปิด deck light ด้านห้อง cabin ห้องข้างบนที่เป็น saloon นะครับหรือแม้กระทั่ง พวกปั๊มน้ำนะครับการทำงานทั้งหมดที่มันอยู่ในเรือลำนี้ที่เป็นระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ก็จะควบคุมสั่งการทั้งหมดผ่านหน้าจอแอปพลิเคชันผ่านหน้าจอ touch screen นั้นแต่ถามว่าเราเปิดแอปได้ไหมเราก็จะมีแอปพลิเคชันลงบนทั้ง iPad iPhone หรือว่า Android ก็แล้วแต่ก็จะหน้าตาเป็นกราฟิกอย่างนี้ฮะสวยๆอย่างนี้เลยก็จะมีบอกปริมาณว่าชาร์จเมื่อไหร่จะเต็มใช้เมื่อไหร่จะหมดนะครับแล้วก็ควบคุมสั่งการได้แบบเดียวกันเลยก็คือระบบไฟแสงสว่างก็ควบคุมได้ เปิดไฟ deck light ข้างบนเงี้ยเปิดปั๊มน้ำเปิดอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เปิดได้เลยครับ
อันนี้สั่งแบบ real time
แบบ real time ครับเพราะในนี้ติดอินเทอร์เน็ตไว้
อืมอ๋อ
เพราะงั้นเราสามารถที่จะดูและมอนิเตอร์จากที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านอยากจะเปิดแอร์จะเปิดไฟลืมปิดไฟลืมเปิดไฟ
ครับ
ได้ทั้งหมดทำให้มัน smart ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าระบบแบตเตอรี่อ่ะมันไม่ใช่แค่แบตเตอรี่
อืมอืม ครับ
แต่มันเป็นระบบที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานทำให้มัน smart ขึ้นในการควบคุมสั่งการซึ่งเมื่อก่อนมันไม่เคยมี เราไม่สามารถที่จะมอนิเตอร์หรือสั่งการระบบไฟฟ้าทุกอย่างในเรือได้แต่ตอนนี้ EcoFlow ก็หันมาทำไม่ได้เป็นแค่นวัตกรรมแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยเท่านั้นเราก็ใส่ความ smart เข้าไปก็คือใส่ในแอปพลิเคชัน control สั่งการทุกอย่างแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยเราไปทำเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยหรือว่ามก.มา งั้นมั่นใจได้ว่าการติดตั้งไม่ว่าจะเป็น sport yacht แบบนี้นะครับที่มีความหรูหราเรือมูลค่าเป็น10ล้านเนี่ยหรือว่าเป็นมอเตอร์โฮมเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานแบบเดียวกันก็คือมาตรฐานของแบตเตอรี่ที่ได้รับมก.
อืม
เรื่องของความปลอดภัยนี้หายห่วงสำหรับตัวเพราะไม่งั้น sport yacht เขาไม่ให้เราเข้ามาติดตั้งเพราะว่าระบบของเราจะต้องไป certify กับวงการของเรือว่าโอเคแบตเตอรี่ชนิดนี้สามารถที่จะติดตั้งอยู่ในเรือได้ ไม่ได้แบบว่าเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถจู่ๆเราก็จะเอาติดตั้งในมอเตอร์โฮมแล้วก็เอามาติดตั้งในเรือก็ได้ไม่
อ๋อ เอาละฮะ
ใช่แบตเตอรี่จะต้องมีการ
นึก
certify ก็คือไปทดสอบมาตรฐานทุกอย่างได้มาตรฐานของเรือก็จะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งของเรือ
อ๋อนึกว่าอยู่ที่ความพึงพอใจของเจ้าของเรือ <laughs> ครับ
ไม่ครับไม่สามารถที่จะนำแบตเตอรี่ DIY หรืออะไรเงี้ยเข้ามาใส่อย่างนี้ได้เพราะว่ามันจะต้องเข้ามาประกบกับระบบไฟฟ้าของเรือยิ่งถ้าเป็นเรือปีใหม่ๆเนี่ยจะมี
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
void warranty เขาจะไม่ให้เราติดตั้งระบบไฟฟ้าที่ไปยุ่งกับระบบเดิมเลยเพราะงั้นเราจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่หรือว่าเป็นโรงงานผลิตที่
อ๋อ ครับ
certify ได้รับ certify ในการติดตั้งอยู่ในบนเรือ มีตู้ไฟเดิมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ไฟควบคุมมาตรฐานแต่ว่าเราก็ทำการ renovate ทุกอย่างให้มันเป็นระบบไฟ220โวลต์จากเดิมเนี่ยเป็น110โวลต์ครับ เราก็จะเปลี่ยนทุกอย่าง ในเนี้ยครับก็จะมีตู้ไฟของ Ecoflow เอง อันนี้เป็นตู้ไฟเดิมก็สามารถ control ได้เหมือนเดิมนะ
อ๋อนี่ตู้ไฟเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ
ตู้ไฟเดิม แต่ว่าของ Ecoflow ก็จะอยู่ขยับเข้ามาด้านในนิดนึงเนื่องจากว่าเราจะไม่เห็นอุปกรณ์อะไรละของ Ecoflow แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะถูกติดตั้งนะครับในรูปแบบที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเรือใน sport yacht เนี่ยต้องการความหรูหราและการติดตั้งอุปกรณ์ต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสมด้วยนะครับเราก็จะติดตั้งอยู่ในตู้อย่างเงี้ยครับก็จะมีอุปกรณ์ระบายความร้อนมีพัดลมอะไรที่จะต้องทำงานแบบอัตโนมัติ เพื่อที่จะดูดความร้อนที่เกิดขึ้นจากตัวอินเวอร์เตอร์ออกไป
อ๋อตรงนี้
อันนี้เป็นขุมพลังสำคัญ
เป็นอินเวอร์เตอร์
ใช่ครับ เราเก็บอยู่ในตู้ตรงนี้ครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ของ Ecoflow ก็จะ 3.6 กิโลวัตต์ถึง 4.5 กิโลวัตต์ในการที่จะจ่ายพลังงานได้
อืมครับ
ครับก็มาทดแทนเครื่องปั่นไฟ
ครับ
ชุดเดิมเลยครับ แล้วก็มีการต่อระบบไฟฟ้าทุกอย่างเข้ากับตัวของเรือครับผ่านตู้ไฟ เพื่อทำให้มัน smart ขึ้นก็คือการ control ผ่านแอปพลิเคชัน เราก็สามารถที่จะติดตั้งนะครับตู้ไฟ อย่างเงี้ยครับ หัวใจสำคัญก็คือการรวมระบบตู้ไฟทั้งหมด Ecoflow ก็จะมีตู้ไฟเหมือนกัน มันคือตู้ consumer unit นั่นแหละแต่เพียงแค่ว่ามันออกแบบมาเฉพาะเนื่องจากว่าตู้
อ๋อโอเคโอเค
consumer unit ในบ้านเนี่ยมีแค่ไฟ AC ก็คือ 220 แต่ตู้ไฟในเรือหรือว่ารถบ้านเนี่ยก็จะเป็นตู้ไฟที่มีทั้ง
ครับ
2 ระบบก็คือไฟ AC แล้วก็ไฟ DC
อืมครับ
จะเป็น DC 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรือ 48 โวลต์ Ecoflow จ่ายไฟได้ทั้งหมดครับ
อ่า
แบตเตอรี่ก็จะถูกทำเรื่องของการ balance ครับแล้วก็ติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสม เนื่องจากว่า ในเรือลำนี้ครับตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะเหมาะสม แล้วก็ป้องกันในเรื่องของความร้อนหรือว่าเรื่องของน้ำเนี่ยก็จะเป็นบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องเนี้ยก็จะเป็นยิงเป็นห้องนอนก็สามารถที่จะนอนได้เป็นเด็กเล็ก ๆ นอนนะครับแล้วก็มีการติดตั้งแบตเตอรี่ด้วยกัน2กิโลวัตต์2ก้อนนะครับก้อนละ5กิโลวัตต์นะครับ ก็ทั้งหมดก็คือ 10 กิโลวัตต์
อ๋อติดตั้งอยู่ฝั่งนี้
ครับจะขยายแบตเตอรี่เพิ่มเติม ตอนนี้ก็ใช้งานได้ประมาณ 1 วันกว่าๆอย่างเงี้ยอยากจะมีแบบ
ครับ
2 วัน 3 วันก็ขยายแบตเตอรี่เข้ามา
อ๋อ
ก็จะอยู่ในโซนนี้ก็สามารถที่จะ balance ตำแหน่งจุดศูนย์ถ่วงของเรือได้เหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะติดตั้งในเรื่องของตัวกล่องเซ็นเซอร์ต่างๆ ไปวัดปริมาณน้ำที่เป็นน้ำดีน้ำเสียน้ำทิ้ง black tank อะไรเงี้ย
อ๋อ
ให้ดูผ่านแอปพลิเคชันแบบออนไลน์ได้ว่าโอเค
ครับ
เราจะออกทริปหนึ่งทริปเนี่ยน้ำถูกเติมเต็มแล้วหรือยัง black tank ถูกระบายทิ้งแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึงเราก็ทำเรื่องของงบ Smart Entertainment ให้กับลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นจอ 4K กล่องสัญญาณ 5G ดูหนังที่เป็น 4K อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำรวมให้กับลูกค้าด้วย ครับ
ที่บอกว่าอุปกรณ์นะครับหรือว่าที่สำคัญเลยเนี่ยแบตเตอรี่ของ
ครับ
Ecoflow เนี่ย
ครับ
ได้รับมาตรฐานมอกในประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับ
จริงๆ ไม่ใช่แค่ ในมกประเทศไทยในระดับสากลเนี่ยเรามีมาตรฐานทั้ง FCC CE แล้วก็ UL ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลระบบไฟฟ้าใหญ่ทั้งหมดที่จะต้อง Certify ที่ใช้เฉพาะในเรือกับรถบ้านก็จะมี
ครับ
Certificate อย่างเงี้ยแยกออกไปโดยอิสระ เพราะงั้น
อืม
อุปกรณ์ของ Ecoflow ก็จะถูกจำหน่ายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในโซนของยุโรปอเมริกาเนี่ยจะจำหน่ายเยอะมาก ทุกคนจะรู้จักแบรนด์ของเราอย่างดี ขึ้นชื่อว่ามอกครับมันมีการทดสอบอยู่แล้ว เพราะว่า เพื่อให้มั่นใจกับกลุ่มผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์โฮมรถบ้านหรือว่าเรือก็แล้วแต่เนี่ย การที่เราได้มาตรฐานมอกนั่นคือเราต้องเอาอุปกรณ์ของเราเนี่ยที่เป็นแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์เนี่ยเข้าไปทดสอบ อยู่ในแลบนะครับทดสอบทางไฟฟ้าว่ามาตรฐานไฟฟ้าบ้านเราใช้แล้วมันจะถูกมีคลื่นรบกวนหรือเปล่า ใช้งานจะกระทบต่ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดหรือไม่ การสร้างความเครียดให้กับแบตเตอรี่ สร้างความเครียดให้กับอินเวอร์เตอร์ สร้างคลื่นวิทยุที่เข้าไปก่อกวนแล้วดูว่าการจ่ายไฟฟ้าเนี่ยยังคงต่อเนื่องหรือเปล่า อุปกรณ์ไฟฟ้าเราจะอยู่ในการทำงานแบบปกติหรือเปล่า
อืม
มาตรฐานพวกนี้จะเป็นตัวบอกว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ขับด้วยแบตเตอรี่หรือว่าอินเวอร์เตอร์ของ Ecoflow เนี่ยจะได้มาตรฐานและก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งาน
อ๋อครับ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของเรื่องของการลัดวงจร การทำงานของระบบไฟฟ้าต่างๆ การตัดต่อมาตรฐานความปลอดภัย เรื่องของการช็อตการป้องกันอันตรายต่างๆเนี่ยมันป้องกันได้ดีและเป็นมาตรฐานที่ สากลให้การยอมรับครับ
เอลำนี้ครับตัวอย่างที่รีวิวให้ดู
ครับครับ
ไม่ทราบว่าพอจะบอกค่าใช้จ่ายหรือว่างบประมาณได้ไหมครับ
ลำนี้เหรอครับก็ทำไปค่อนข้างที่จะเยอะก็เริ่มต้นจริงๆตั้งแต่ แบตเตอรี่ของ Ecoflow เริ่มต้นอยู่ตั้งแต่ 200,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับการติดตั้งค่าติดตั้งก็จะแยกออกไปแต่ลำนี้ติดตั้งก็อยู่ประมาณสัก4
ครับ
5 6แสนเกือบ5เกือบ6แสนน่าจะได้อยู่ประมาณนี้
อืมอืม
ลำนี้เป็น Crownline 28 ฟุต ก็จะใช้งานแบบไปทริปสั้นๆ ไปทานข้าวไป chill out ไปดู sunset อะไรเงี้ยแล้วก็กลับไม่ได้ไปนอนค้างคืนแน่ๆงั้นเนื่องจากว่าเครื่องอำนวยความสะดวกก็จะแตกต่างกับลำ 31 ฟุต
อืม
เพราะงั้นในลำนี้ก็แค่ต้องการว่ามีห้องใหญ่ มีห้องน้ำมีแอร์
ครับ
มีระบบไฟฟ้าแค่ใช้งานแบบทั่วไป
อ๋อ
ก็จะไม่ได้มี grill ไม่จะได้มีอุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกเยอะเท่ากับเรือ 31 ฟุต บางลำก็อาจจะห้องเล็กกว่านี้ก็อาจจะเป็นชุดแบตเตอรี่แบบพกพาแบบยกเข้ายกออก
อ๋อ
อย่างนี้ก็จะสะดวกกว่า
ถ้าเป็นห้องไม่ใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
ใช้ตัวแอร์พกพาก็ได้
ผมว่าจริงๆ อยู่ที่วัตถุประสงค์ในการใช้งาน เพราะว่าลำนี้มีแอร์
ครับ
พอมีแอร์ปุ๊บมันต้องการใช้ไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะงั้นแบตเตอรี่ที่จะต้องติดตั้งเข้าไป ก็ต้องเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่จะใช้งานได้ยาวนาน
ระบบปรับอากาศกี่ BTU ครับ
9,000 BTU
อ๋อก็จะเล็กหน่อย
ครับเพราะว่าไซส์ขนาดเล็กกว่า
ครับอ่า
ห้องก็เล็กกว่าแต่ว่า
อ๋อ
วัสดุแล้วก็ในขนาดของห้องมิติของห้องเนี่ย เล็กกว่าก็จริงแต่ก็จะแช่อยู่ในน้ำแล้วก็วัสดุก็จะเป็นไฟเบอร์สะท้อนความร้อนได้ค่อนข้างที่จะดี เก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า ดีกว่าห้องกระจก
อ๋อ นี่ BTU น้อยกว่าลำแรกเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ครับใช่ครับ
แบตเตอรี่ก็น่าจะน้อยกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าไปทริปสั้นๆ
นะ
ไม่ได้ค้างคืนครับ
ครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 5 กิโลวัตต์
อ๋อก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าการใช้ชีวิตสถานการณ์ทุกอย่างแพลตฟอร์มก็จะคล้ายๆกัน
<laughs> ครับ
เนื่องจากว่าลำนี้ก็จะมีเป็นเครื่อง inboard ตรงนี้ก็จะเป็น Access เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะกระโดดน้ำหรือว่าเล่นสันทนาการทางน้ำได้สบายๆ
อ่า
มีบันไดขึ้นลง ก็จะไม่มีเครื่องยนต์เกะกะละครับ
เอาแล้วเครื่องยนต์กับเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงไหนครับ
เป็น อยู่ในห้องนี้ครับใต้ที่นั่งตรงเลาตรงนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าจะค่อนข้างเล็กกว่า
อ๋อ ถ้าเปิดเครื่องปั่นไฟเนี่ย
ครับ
เสียงเหมือนกันการสั่นสะเทือนเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ๋อปัญหาเดียวกัน
<laughs> ใช่ครับปัญหาเดียวกันแต่ว่าเครื่องก็อาจจะเล็กกว่าเครื่องยนต์นะครับ
อ๋อ ครับ อ่า
เครื่องนั้นจะเป็น Mercruiser เครื่องนี้ก็จะเล็กลงกว่าในระบบการสื่อสารของเรือก็จะคล้ายๆกันมีระบบ ก็จะดูเรื่องของเกจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์รอบเรืออะไรเงี้ยครับอุณหภูมิของเรือแล้วก็ระบบนำทางก็จะเป็นแล้วแต่ค่ายที่เลือกใช้เพราะยังไงในเรือก็ต้องมีระบบนำทางเหมือนกัน
ครับ เปิดให้ดูข้างในสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับห้องอาจจะเล็กกว่านะฮะ
เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ให้ดู
ใช่
คร่าวๆนะฮะ
ครับครับได้ครับ ก็จะมีตู้เย็นครับเหมือนกันมีตู้เย็นมีเตานะครับมีที่นอนแต่พื้นที่ก็จะเล็กลงกว่าเดิมแค่นั้นเองสังเกตว่าเรือจะมีความลึกโถงเรือมีความลึกแล้วก็จะยืนได้ใช้ชีวิตได้แบบปกติไม่ต้องก้มอะไรเงี้ย
ครับ เซตเล็กแบบนี้ครับ
ครับ
ต้องมีงบประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ติดตั้งระบบแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ติดค่าติดตั้งอะไรนิดหน่อย
อ๋อครับ วันนี้ได้มาเห็นอีกภาพหนึ่งอีกมุมหนึ่งของ
ครับ
Ecoflow นะครับไม่คิดว่า Ecoflow จะทำอะไรได้มากขนาดนี้
ครับครับ
นึกว่าเป็นแค่ระบบไฟนะในรถแคมป์หรือว่าในมอเตอร์โฮม
ครับ
หรือว่าจำหน่าย power station สำหรับสายแคมป์เท่านั้น
ครับ
โอ้โหนี่มันไปไกลกว่านั้นมากเลยนะ
จริงๆในเรื่องของระบบไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ในการกักเก็บพลังงานครับมันใช้พลังงานได้ทุกรูปแบบแหละอีกหนึ่งรูปแบบที่เราติดตั้งก็คือวันนี้ที่เรานำในเรื่องของพวกEcoFlow
ครับ
Boat Experience ก็คือประสบการณ์ในการสถานการณ์ทางน้ำการติดตั้งในเรือเนี่ยจริงๆไม่ได้แค่มี ในรุ่นที่มันเป็นของลำนี้หรือว่าในส่วนของ Sea Ray 310 Sundancer หรือว่า Cloudline เท่านั้นเราติดตั้งในเรือของ Genoa 10.5 ติดตั้งในเรือ Sackdor 32 ฟุตติดตั้งใน เรือของ Exopa
คือจริงๆบอกได้เลยไหมครับ ว่าสามารถติดตั้งกับเรือได้ทุกรุ่นทุกประเภท
ถูกต้องครับแล้วก็รอเร็วๆนี้ก็จะติดตั้งในเรือของ Sackdor 400 รุ่นใหม่ล่าสุดที่นำเข้ามาจากฟินแลนด์เร็วๆนี้เป็น sport yacht ขนาดใหญ่
ครับ
40 ฟุต
โอ้40 ฟุตเลย
ใช่ครับก็จะใหญ่แล้วก็รูปร่างค่อนข้างโฉบเฉี่ยวฝากติดตามทางช่องRod
โอ้โห
on Tube ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณปุ้ยนะครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ